โอเคทุกคนก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะครับ
เฮ้ยทำไมมึงตัวเปล่าอย่างนี้เนี่ย
ฮะ
ฮะ
อุ้ยจะตายอ่ะจะตาย มี
เป็นไรอ่ะเป็นไร
อะไรให้ดูมีอะไรให้ดูมีอะไรให้ดู
ไหนไหนไหน
ตามมานี่ตามมานี่มานี่คือตอนนี้พี่เฟรมผมไปเจอเหมืองแบบคือแบบสุดยอดมากเว้ยมันเป็นปราสาทใหม่ในนรก
ไหนไหนไหน หืม ใช่เลย
เอ
เย้ไปลุยแล้วเนี่ยไปดิ
อ มานี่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  คือปราสาทอันนี้เนี่ยมันแบบ เห็นผมเคยเห็นฝรั่งเล่นอ่ะเฮ้ยพี่จัดการดิจัดการ
เฮ้ย
พี่จัดการพี่อ้าวพี่แบมพี่แบ
อืมอืม อืมอืมตาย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 
มอย่าตี เหลืออีกสองตัวอีกสองตัว
เออพี่เคลียร์เองพี่เคลียร์เอง
ไป คือปราสาทอันนี้เนี่ยมันเป็นปราสาท
ทางไหนอ่ะ
mod ใหม่พี่อ้าว้าวว้าวว้าว
โอ้ โอ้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 เกือบตก
ตาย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 พี่แบมมียุงมียุงยุงเต็มเลยเร็วเร็วเร็ว
เกือบตก ไหนไปรีบไปรีบไปรีบไป
เร็วตามมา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 เดี๋ยวพาพี่ไปหาดูปราสาทใหม่พี่มันเป็นปราสาทที่สุดยอดมากมัน
โอ้โห เฮ้
drop monster เยอะมากเลยตามมาตามมาตามมา
ได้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 ไปดูไปดู โอ้ยโอ้ยโอ้ยยุงเยอะจัดเลยโอ้โห
ตามมา รอดนะครับรอดนะครับตายนะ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 
กัดไม่หยุดยั้ง ไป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 
ตายนะวันนี้วันนี้ตามมาตามมาตามมา
เอ๊ะมันไปเจออะไรของมันไว้อยากจะรู้
นี่พี่ตามผมมาเลยคือผมบอกเลยว่าแจ่มอยู่ในประตูตรงนั้นแหละพี่ลองขึ้นไปดู
โอ้โห เดี๋ยวเออเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกโอเค
ไป ลองขึ้นไปดูพี่ลองขึ้นไปดู
นะ ปุ๊บขึ้นมาขึ้นมา
นั่นแหละ
ไหน
เจออะไรไหม
ไม่มีอะไรเลย
เหรอ
กูเจอแต่ลาวา
อ๋อโอเคดีแล้วพี่ดีแล้วดีแล้ว
ไหน ทำไมวะ
ไม่มีอะไรหรอกผมพูดไปงั้นแหละ
ไหนอะ <laughs> ก็ตีปะเนี่ย <laughs> แล้วพวกเราไปไหนอะ
กูตายอ้าวอ้าวอ้าวกูจะตายรอบสองแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยไอ้มังกรจะกัดไอ้เวฟแล้วเออยิงให้ยิงให้ยิงให้ ยุงกัด
โอ้พี่ไม่มีอะไรหรอกแค่ผมตาย
โอ้มันกระจอกจังว่ามันตายเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแบมพี่แบมแฮมโอ้พี่แบมช่วยด้วย
กำลังไปกำลังไป
ลงมาลงมาพี่ช่วยผมด้วยผมขอร้องพี่ช่วยผมด้วย
อยู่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  กูจะลงยังไงวะเนี่ยกูก็ตายดิ
ผมขอร้อง
เดี๋ยวช่วยช่วยช่วย
ช่วยด้วยครับ
อืมอืม
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ
เออหมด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 
หมดแล้วนะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โอเค
โอ้โห ลงมาทำไม
อ๋อผมตายพี่ผมตาย ผมตาย
เอาไอ้ตัวนี้ ตายได้ไงอ่ะ
คือทุกคนผมจะบอกอะไรให้นะเว้ยคือก่อนอัดคลิปอ่ะผมกะว่าจะไปฟาร์มเลเวลให้มันถึงเลเวลเนี่ยอยู่ที่ประมาณ30
โอ้โห
ให้เราได้ enchant ตอนอัดคลิปใช่ไหม
อ่ะฮะ
ปรากฏว่าผมเดินมาถึงตรงนี้แหละอยู่ๆมันมีไอตัวหมูอ่ะ ไอหมูอ่ะพี่หมูอ่ะ
โอ้โห ไอ้หมูป่านะที่มัน
เห็นไหมถูกทำให้ตกลงมาโดยฮอกลิน
ขวิดได้ อ๋อ
คือแบบ what the fuck
โคตรโง่เลย
แล้วดาบผมหายไปเลย
โอ้ไม่นะไอ้ดาบก็โง่ไม่เป็นไรหรอก
โอ้ดาบ ไม่เป็นไรบ้าเลยพี่ฉกชิงสามผมเพิ่งไปฟาร์มเบดมาดีนะเบดไม่หายอ่ะ
โอ้ย
โอ้โห
ฉกชิงสาม
เฮ้ยเอาดาบมาได้
แล้วจะไปไหนเนี่ย
มีสักเล่มมาดาบสักเล่ม
เอาเดี๋ยวไป
ไม่มันอันนี้มันตีหลายๆตัวพร้อมกันไม่ได้
เออ
เดี๋ยว <laughs> นั่นแหละ เนี่ย
เฮ้ยเค
อะไร <laughs> เดี๋ยว เอาไปปลดปล่อยมันเฉยเลยว่ะไปพี่ไป
ครับพี่ตายละ
มาทุกคนเดี๋ยวใน part นี้เนี่ยผมเราจะไปทำที่เก็บของของเรากัน
ใช่ทุกคนเดี๋ยวเอาแล้วจะไปทางนี้ทำไมอ่ะ
แต่ อยู่ไปแก้วเดินเลย
อี เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ไงผมจะมานี่เอ้ยเดี๋ยวตรงนี้โชคดีที่มีดาบ
จะมาเวลเหรอ
ตรงนี้มีดาบให้
ไหนไหนไหนเนี่ยก็ฟาร์มหินไปทำดาบก็ได้
ผมจะไปฟาร์มเลเวล ผมจะไปฟาร์มเลเวลพี่ผมจะไปฟาร์มเลเวล
โอเคได้ได้ได้เออ
คือตอนนี้ผมต้องการเลเวล30เพื่อมา enchant ขวานไว้ทุกคนเพราะว่าตอนนี้ผมไม่มีขวานใช้แล้วว่าให้พี่เฟรมไป part ที่แล้วพังยังไง
อื ม เออ part ที่แล้วพี่เก็บไว้
เอาเก็บไว้อยู่เหรอยังไม่พังอยู่
โอ้โหเอาไว้ไปผสมไงเผื่อเราได้ไอประสิทธิภาพ4อีกที
อ๋อเฮ้ยเข้าใจกันเนอะ
เออ
เฮ้ยทำไมเขาคนดีวะ
แน่นอนแน่นอน
มีน้องคอมเมนต์บอกอ่ะ
ไม่ได้โง่ขนาดนั้นฮะ
มีน้องคอมเมนต์บอก part ที่แล้วว่าไงรู้ป่ะ
ว่าไงวะ
skeleton ยิงเครื่องบินแบบคมๆ
<laughs> ยิงทีก็บินแตกอะจริง
<laughs> คือ เอาตรงๆว่าคือว่าที่แล้วอ่ะกูโคตรเหวอเลยอ่ะแบบปั้งนัดเดียวรู้เรื่องเลยว่าเอ้ย
ยิงเป็นกิโลอ่ะ
แล้ว part นี้เดี๋ยวผมมีอะไรพี่ดูได้เดี๋ยวขอฟาร์มเลเวลก่อน
เอ้ยบินอะไรวะบินอะไรวะโน่
มีของดีของดีของดี
บินอะไรวะ อยากรู้อยากรู้อยากรู้
เฮ้ยได้รู้เร็วๆนี้แหละได้รู้เร็วๆนี้แหละ
เอ
อ่ะมาทุกคน
เนี่ยทุกคนตรงนี้เราก็ได้ทำหลังคาแล้วก็วางพื้นเรียบร้อยแล้วไอ้บ้านโง่ๆเนี่ย
เราต้องกอบโกย ชั้นล่างอ่ะพี่เอาหีบไปใส่เยอะๆเลยก็ได้นะ
เยอะๆแบบเพียบเลยใช่ไหม
ใช่เอาไปวางต่อๆกันเลยก็ได้ชั้นล่างอ่ะเพราะว่า
เออได้ได้ได้
ตอนนี้เราต้องการที่เก็บพวกมันฝรั่งแล้วก็แครอทไงเรายังไม่มีที่เก็บเลยเราต้องการเป็นแบบที่เก็บดีๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคน
โอ้
ไป
จริงๆมันฝรั่งกับแครอทไม่ค่อยอยากจะตัดเท่าไหร่เพราะว่ามันปลูกยากมันต้องใช้มือปลูกอ่ะ ถูกปะ
ไม่เป็นไรใช้มือปลูกก็ได้พี่ไม่ซีเรียส
เอซีเรียสว่ะโอเค
โอ้โถเราเกษตรกรมันมีอะไรน่ากลัววะ เดี๋ยวผมว่านะ part นี้นะพอเราทำตรงนั้นเสร็จใช่ไหมสิ่งต่อไปที่กูจะทำคืออะไรรู้ป่ะ
อีกนานไง อะฮะ คืออะไร
กูจะทำถนนหนทางมาไอ้โลกมังกรนี่แหละ
เออทำดีๆไปเลยเราจะได้ไม่ตาย
คือลำบากลำบนเหลือเกินกว่าที่จะมาแบบ
อยากได้แบบขับตรงดิ่งเนี่ยตรงดิ่งปุ๊บแล้วถึงเลยอะไรเงี้ย
อ๋อตรงดิ่งปุ๊บแล้วเอ้ย โอ้โหมันเกิดเยอะจังไว้ตัวม่วงๆเนี่ยทุกคน มาฟาร์มมา
เออตัวมันเกิดเยอะเอ้ยอย่าลืมฆ่ามันนะมันแบ่งให้
เลเวลจะ30 แล้วครับ
Enderman มันเกิดเยอะ
ใช่เหรอเกี่ยวด้วยเหรอ
เออมันแบ่งอ่ะเอาก็ยิ่ง monster เยอะไงมันก็ยิ่งแบบลดน้อย
อ๋อโอเคป่ะเรียบร้อยครับผมตอนนี้เราเลเวล30แล้วเดี๋ยวเราจะกลับไป
เนี่ย
enchant ขวานเพราะตอนนี้เรายังไม่มีขวานดีๆเลย
เฮ้ย
พี่ใช้ขวานแหละใช้ขวานแหละ
กระจอกจังวะ อ่าพี่ใช้ขวานเหล็ก <chuckles>
อ๋อดูนึกว่าใช้ขวาน diamond
ขวานเหล็กที่เวฟให้มา <chuckles>
กระปุกกระโหลกจริงเลยใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยผมพี่ต้องขออย่างหนึ่งได้ไหม
ทำไมครับทำไมครับ ขออะไรวะ
ขอไลค์หน่อย
อ๋อขอกดไลค์คนละหนึ่งไลค์อะนะ
<laughs>
แม่เอออย่าลืมกดนะทุกคน
ขอกดไลค์หน่อยครับผมมึงไม่เป็นพิการหรอกมั้ง
เออ
มือคงไม่หงิกหรอกมั้ง
แค่กดอะง่าย
แค่คุณเอื้อมมือห่างแค่เพียงเอื้อมมือเคยลองไหมนั่นแหละแค่เอื้อมมือเข้าไปกดทุกคนฝากกดด้วยแล้วกันนะผมสำหรับการกดไลค์
<chuckles> เออคนละนิดคนละหน่อยทุกคน
ส่วนใครที่จะคิดว่าอุ๊ยกด dislike ดีกว่ากดไปเถอะครับ YouTube มันปิดแล้วกดไปกูก็ไม่เห็น
อา กดสัก5,000กูก็ไม่เห็นแล้ว
<laughs> มึงจะกด
<chuckles>
dislike 10,000 1 ล้านเท่าไหร่กูก็ไม่เห็นนะกูเห็นแต่ไลค์ <laughs> กูรัก YouTube อ่ะไอ้มึงทำระบบได้สุดยอดมากเลยมั้ยโอเคไป
<chuckles> จับเลย จับเลย <chuckles>
let's go
โอเค
กลับมาถึงบ้านแล้ว
แล้วก็ตรงนี้
อันนี้ใส่ไว้ปึ๊บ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 แล้วก็หินเอาเก็บไว้ไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ diamond ชิบาลายูไซเบิร์ด
ไม่รู้มันหายไปหมดแล้วเออน่าจะอยู่ตรงนั้นป่ะตรงที่ enchant
เจอแล้วเจอแล้ว
เออดีดี
แล้วขวานของผมอยู่ไซ
เอออยู่ในกล่องบนหัวพี่อะ
กล่องบนหัวอ๋อไอ้ตรงเนี่ยนะ
เออบนหัวบนหัวใช่ใช่
กล่องบนไม่เห็นมี
นี่ เอาหายไปไหนอ๋อนี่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 
<laughs> ไหนอ๋อเฮ้ยทำไมมันมีหลายอันจังอะ
นี่ บนหัวไงบนหัว อ๋อก็มันใกล้จะพังไงพี่ก็เลยเก็บไว้ผสม
มันต้องมี สักอันแหละทุกคนที่เป็นของกูแล้วจิกมาไงจิกไง
<chuckles> โคตรแย่ว่ะ
ได้ยังได้หมดยังได้หมดทุกอย่าง
คือไม่ได้จิกแค่ยืม <chuckles> ยืมไม่คืน
ยังได้หมดทุกอย่างที่คนอื่นเขามีเห็นก็อิจฉาไปเรื่อยทุกคนดูไว้
<chuckles> ใช้สักอันก็ยังดีนะ
เรียบร้อยไอพี่ทางพังไปแล้ว
เอาเอ็งใช้สักอันดิตอนนี้พี่ใช้ขวานเหล็กอยู่อะ
ไม่ เฮ้ยเรา อะไรนะ
เอ็งใช้สักอันดิพี่ใช้ขวานเหล็กอยู่ <chuckles>
ผมมีเลเวล23อ่ะ
โอ้โห เออเอ้ย
<laughs> อะไร
ไม่มีขวานละ
ครับอะไรครับเลเวลหมดแล้วครับอะไรครับเลเวล 23ทำไมอ่ะเอาขวานงูไหมล่ะ
เสียดาย ไม่อยากได้ขวานโง่ๆธรรมดาเดี๋ยวพี่เอาไปซ่อมเองก็ได้
<laughs>
<chuckles> ประชดปะเนี่ย <chuckles> นี่มึงประชดปะเนี่ย <chuckles>
เฮ้ย พี่มีขวานว่าผมเห็นขวานอยู่ในบ้านนี่เดี๋ยวผมซ่อมให้ได้นะ
อันนี้มานี่มานี่มาอะเอาไปผสม เออมันจะได้เยอะๆ
ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ
ไหนอะไร ไหนอะไร
เอ้าไม่มีขวานอีกอันหนึ่งอ่ะ
ก็ไหนว่ามีขวานไงมีขวานโง่ๆอันหนึงบอกอยู่ไม่ใช่เหรอ
อันนี้เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเนี่ย
โอเค
ตัวครับอยู่นี่เดี๋ยวเราเอ็นชวนงูๆนะอะไรก็ได้อ่ะ
เออเอาอยากได้คงทนอ่ะคงทนก็ยังดี
เอาไม่มีว่ะพี่เสียใจด้วย เลย
ล้างล้างล้างเอาให้ได้คงทน
ไม่ เอาไป นี่แหละโอ้โหจะใช้อะไรเยอะแยะ ฟุ่มฟูฟุ่มเฟือย
มันไม่มีคงทนอ่ะมันไม่เท่
คนแบบพี่มันไม่มีอะไรเท่หรอก
โอ
มาทุกคนถึงเวลาแล้วนะครับผมที่เราจะทำสิ่งเล็กๆที่เรียก้ว่าท่อส่งเฮ้ย
้ได้เลยทุกคน เอ เฮ้ยก่อนทำท่อส่งมึงทำนี่ก่อนทำไอ้รถกล่องรถกล่อง
พี่ดูนี่ดูนี่ดูนี่
ฮะ
ตามมานี่ตามมานี่ตามมานี่
อะไรวะอะไรวะ
นี่อยากจะนำเสนอคลิกดูคลิกดู
เฮ้ยเค โคตรเยอะ
<laughs> มึงหมดแหละฮะ
โอ้โหจะเยอะไปไหน
มึงชอบหมดแหละกูจัดให้ part ที่แล้วมีน้องบอกพี่มองไม่เห็นไอ้นั่นจริงๆหรอไอ้หนังสัตว์เว้ยทุกคน
นี่สุดยอดเลย เว้ยมีเยอะเหรอ
อ๋อสามอัน
โคตรเยอะเลยโคตรเยอะเลย
แค่นี้ สามอันโอ้โหกูนึกว่าจะเยอะ
หนังสัตว์อยู่บ้านพี่เอาไปทำกระเป๋าหมดแล้วทุกคน
แค่หนังสัตว์สามอัน พี่ผมอยากจะไปจับสัตว์มาเลี้ยงที่บ้านมา
แต่สัตว์เหรอสัตว์ตัวอะไร
เอออยากได้วัว
ไอ้ได้นกไอ้นกอีมูวะนกอีมู
อยากได้วัวเฮ้ยจะวัวเฮ้ยนอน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 มาเร็วนอนนอนนอน
โอเคได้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 
นอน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 
นี
เดี๋ยว่เราเอางี้พี่ไปทำเลย
ทำอะไร
เอาก็ไอเอาตะหลิวมาดิเอาตะหลิวมาดิตะหลิวมาตะหลิวมา
ทำไมวะเอาไปไปไป
ตะหลิวมา
ไอ้ตะหลิวพี่ดีนะครับมีประสิทธิภาพจริง
กดแกวะ นี่แหละ เอางี้เดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวเราผมดูก่อนดีว่าไอ้เจ้า
รอพี่ขับรถก่อน
ไอ้ที่มันเก็บอะไอ้ที่เก็บ
เออมันใช้ไม่เยอะหรอกมันใช้ไม่เยอะ
มันใช้มันแต่มันน่าจะใช้ล้อป่ะ
ล้อไม่ใช้ใช่ปะ
ใช้ดิมันใช้ล้อไม่มีล้อมันจะวิ่งยังไงล่ะ
ไม่ใช้ <chuckles> มันก็มันไม่ใช้ไอ้ทำไง
อ้าว
เออ
เอ้ยทำไมไม่ใช้อ่ะ
เออกูบอกแล้วมันไม่ใช้ทำสักสองเครื่องแล้วกัน
เอ้ยอะไรครับอะไรครับอะไรครับเฮ้ยดูดิดูดิดูดิแย่งงานกูแย่งงานกูเดี๋ยว
อะไรอะไรอะไร อะไรครับอะไรครับ
เออโจ
อะไรครับ
ทำไมคุณไม่ไปทำอย่างอื่นนะ
โอ้ยผมอยากลองทำดูเนี่ย
เอาไม่ใส่สีด้วยเหรอทำกี่อันอ่ะ
โอ้ยสีไม่ใส่เดี๋ยวค่อยพ่นเดี๋ยวทำเสร็จละสองอัน
ทำกี่อันสองอันใช่ปะ
สองอันใช่มันสามารถพ่วงกันได้
โอเค มา นี่มานี่มานี่ ไปเดี๋ยวเราไปทำที่เก็บทรัพยากรของเราเนี่ยทุกคน
ไหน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  นี่เออ
นี่ part ที่แล้วกูยังไม่ได้ปลูกคืนเลยเดี๋ยวดูดิ
ไหนดูดิ <chuckles> มันปุ่ม
เอา รถมาใส่นี่ใส่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นดิใจเย็นดิ
ขับเป็นไหมล่ะขับเป็นไหมล่ะ
เอ๊ะมันวางไม่ได้อ่ะ
ขับ เดี๋ยวพี่เฟรม
ฮะ
ว่าชั้นนี้มันวางติดกันได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่มันวางอ่ะวางไปถึงวางพื้นไม่ได้เนี่ย
มันวางได้พี่มันมีไอ้นี่เฉยมันเลยวางไม่ได้แล้ววางแยกกันทำไมเนี่ยไอ้กล่องคือเนี่ยกูไม่เข้าใจ
อะไรอ่ะ อ๋อได้แล้วได้แล้วโอเค
ดูดิดูดิ
นี่มันดูเท่ดี
เลอะเทอะไปเรื่อยทุกคนเลอะเทอะไปเรื่อย
เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวมันดูโอ้โหมันดูถูกความสามารถของเรามันดูถูกความคิดสร้างสรรค์ของเราอ่ะ
<laughs> ไม่คิดแล้วใช่ไหมเนี่ย
เอออันนี้คิดแล้วคิดดีแล้วด้วย
อ๋อคิดมาแล้วแต่ได้แค่นี้เอง
<chuckles> เอาไปว่า
พี่อย่าไปวางฝั่งนู้นนี่ฝั่งนู้นเราจะทำท่อส่งลงมาไม่ใช่เหรอ
โอ้เอาก็บอกให้ทำให้มันเต็มไม่ใช่เหรอตอนแรก
ไม่ผมหมายถึงแบบนี้
ทำตามคำสั่งนะเนี่ยทำตามคำสั่งนะเนี่ยกูเนี่ย
นี่แบบนี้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  นี่ทำให้เต็มนี้
เออ
นี่ค่อยๆไล่สเกลไปค่อยๆไล่สเกลไป นี่แหละคือเราจะเอาไว้เก็บเนี่ยครับผม
เออขอดีๆขอดี
แร่ไม่ใช่แร่ดิอาหารทรัพยากรต่างๆของเรา
ๆแร่อะไรวะ เย้
คือนี้นะผมจะเอาไว้เก็บแครอทแล้วก็มันฝรั่งโดยเดี๋ยว
ยอาหารทรัพยากร
มันฝรั่งโดยเฉพาะส่วนอีกฝั่งหนึ่งเราก็น่าจะเอาเสยไว้สำหรับเก็บข้าวโดยเฉพาะด้วยนะทุกคนนะ
วิ่งเลย ใช่เนี่ยอ่ะ
เป็นไงเอาเบิกมาได้ยังครับเบิกมาได้ยังครับ
คืออะไรได้แล้วได้แล้ว
รออยู่นะครับรออยู่นะครับรอดูผลงานรถโง่ๆอยู่นะครับรถโง่
เออ เอ้ยมันใส่ยังไงวะ
ใส่ก็คลิกขวาตรงที่ใส่ไง
เออเอายกได้เออโอเค
รถมันแรงอ่ะ
โอเค นี่รถคันนี้แรงกว่า
มานี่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  มานี่มานี่มานี่
นี่คันนี้แรงกว่า
เออเนี่ยเดี๋ยว
อะไร
นี่วิธีง่ายๆอ้าวไม่ใช่
เอาเฮ้ยผิดทางผิดทาง
ฮึบเอ้
เดี๋ยวลองดูลองดูลองดู เดี๋ยว
ใส่
ต่อไม่ได้ เออเดี๋ยวเอ้ยมันทำไมมันใส่เอาได้ละโอเค
ใส่
เออไปดิ เฮ้ยจึ๊บปุ๊บเฮ้ยเอาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะ
เฮ้ยมันเก็บเลยเหรอ
เออมันดูดไปเลยใส่กล่องไปเลยเห็น้ไหม
โอ นึกว่ามันจะต้องแบบ ว้าว
ไม่ นี่ ไล่แครอทก็โล่งเตียนเลยทีนี้ <chuckles>
ได้แค่เนี้ย
อ๋อก็มันได้แค่นี้มีแค่นี้
<laughs> ได้มันดูได้น้อยว่ะ
เฮ้ยแต่เราสามารถทำอย่างนี้ได้นะดูดิดูดิ
ทำไงทำไงทำไง
เออดีๆเราไปเก็บข้าวใช่ไหมเราไปเก็บข้าวเนี่ยเราทำอย่างนี้เลย
นี่เกษตรกรตัวจริง เรียก
จึ๊บมาดิมาดิมาดิ
คือ อะไรอ่ะ
<chuckles> เก็บข้าวนะ
เอามันปลูกได้เลยเหรอ
ดี เป็นไง
มันโค้งยากพี่เฟรม
<laughs>
มันจะบ้าเลย
ก็เท่ดิ เอามันเท่ดีนะเว้ย
โอ้ยโอเคมาทุกคนเดี๋ยวเรามาทำนี่ดีกว่าเราจะเอาไว้ตรงไหนพี่เอาไว้ข้างบนไหม
เออไว้ตรงเนี้ยไว้ยาวๆเลยตรงเนี้ยเพราะว่ามันมีสองกล่องเห็นปะ
อุ้ย
ยาวๆเลย เท่
<laughs> เอากล่องมาไว้ทำไมตรงนี้เล่าพี่ย้ายก่อน
เอามาเทสดูไง
เราจะทำไอ้นี่ตรงนี้เป็นไอ้นี่ไง อย่าลืมสิครับอย่าลืมสิครับเราต้องใช้ประมาณเท่าไหร่เราใช้ประมาณ1
ทำอะไรวะ ทำอะไรทำอะไรครับ
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
โอ้เท่ มันใหญ่ไป
16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34อัน
<chuckles> โอ้โหมันใหญ่ไปปะวะ
เราค้าไปเลยโอ้ยมึงจะทุบโต๊ะค้าทำไมเนี่ย
เอา ออกไปเลยเราจะได้นี่ไง
กูลังคาบเลยพี่เดี๋ยวนะเอาสักวันคาบเลย40ท่อส่งเว้ย
<chuckles> เออ 40ไปเหรอ
อูเหล็กมีไม่จำกัดสนใจทำไมหรอก
อืมคิดดีๆเหล็กบ้านเราเริ่มหมดแล้วนะ
กินเอง
เฮ้ยจริงหรือเปล่า
นี่ใส่ก่อนทุกคนใส่ก่อนใส่ก่อน
เดี๋ยววะอ่ะ
ไม่มันจะใส่อย่างนี้ไม่ได้มันใส่
ไหน
ปึ๊บปึ๊บนี่แบบนี้แบบนี้แบบนี้ครับแบบนี้ครับ
เย้
ปึ๊บ
เอาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ครับไปยังท่อส่งเสร็จยัง
อะไรนะ
เสร็จยังท่อส่งอ่ะ
คาบแล้วคาบแล้ว
โอเคโอเคโอเคนึกว่าต้องไปเอาเหล็กเพิ่ม
เนี่ยเราก็ใช้แบบนี้ไงปึ๊บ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 ้ปึ๊บ
โอ
ไง
นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ทำไมมันก็ดูยิ่งใหญ่นะแต่ทำไมผมรู้สึกว่ามันใส่ได้น้อยหน่อย
<chuckles>
<laughs> มันก็ดูยิ่งใหญ่นะเว้ยแต่ทำไมผมรู้สึกว่ามันใส่ได้น้อยวะทุกคน
เออมันดูเล็กน้อยอ่ะ
เออ
ดูดิ
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกอันนี้ยิ่งใหญ่แล้ว
เออไม่เป็นไรเราทำเต็มที่แล้ว
เดี๋ยวเราค่อยทำแบบแยกๆมาแล้วกันเนาะ
เออ
ได้อยู่ถ้าแยกแยก
ไหนดูดิแครอทดูดิไหม
ได้อยู่นี
เดี๋ยวลองนะลองนะลองนะ
่ เอ้าอันนี้มันเดี๋ยว
อะไรอะไรอะไร
ผมว่าไอ้ ผมลืมคำนวณไอ้นี่ไปอ่ะ
ทำไมอะ
มันต้องใช้รางเข้ามาอยู่ข้างบนไม่ใช่เหรอ
รางอะไร
ก็นี่ไงไอ้ที่ใส่ของอ่ะคิวมาเลย สักพักครับสักพักครับติด
ได้ปะ ดูดิ เฮ้ยรถอยู่
อุ้ยหายรัวๆหายรัวๆ
เอ๊ะเอาดีว่ะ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 เนี่ย
หายรัวๆหายรัวๆ เฮ้ยหายรัวๆหายเกินหายเกิน
พอเราฟาร์มเสร็จเราก็มาจอดไว้ตรงนี้ทิ้งไว้เลยก็ได้ทุกคน
อันนี้
<chuckles> เอาแล้วนี่ไปทำอะไร
นี่เราจะขนแครอทเราจะขนแครอทมานี่พี่เฟรม
โอเค ไหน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 
นี่ผมจะแยกนะคือแถวแรกอะเราเอาเป็นอะไรดีเราต้องแยกไอพี่ช่วยผมทุบนี่เหอะช่วยผมทุบนี่เหอะ
ฮะ แถวแรกเหรอ ทำไมอ่ะมันเป็นไรอ่ะ
ช่วย ผมว่าเราถอยหลังมาอีกนิดบล็อกหนึ่งด้วย
โอ้โอเคโอเค
เออว่าเราถอยหลังมาอีกบล็อกหนึ่งด้วยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเอาไปเดี๋ยวพี่วางตรงเนี้ยวางตรงเนี้ย
ตัวไหนตัวเนี้ยนะ
นี่ตรงเนี้ยคือแถวแรกเราเป็นแครอทไงแถวแรกเราเป็นแครอท
หันไปฝั่งไหน อ๋อเราจะหันไปฝั่งไหนหันเข้าหากันไหม
ไม่เพราะว่าเราต้องทำอีกแถวหนึ่งเป็นข้าวไง
อ๋อโอเคจัดไปจัดไป
เอออย่างน้อยให้มันหันไปทางเดียวกันเลยก็ได้เอ๊ะ
เลยได้เลยครับได้เลย
ไม่พอไม้ข้างบนได้นะครับไม่พอไม้ข้างบนได้นะครับ
เลยอุ๊ยอย่าไปใช้ไม้โอ๊กใช้ไม้สนดิในการคราฟ
เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรรวยอะรวยรวยเออดูดิดูดิ
โอ้มันไม่ได้เยอะอะไรเลยบ้านเราเนี่ย
ดูดิเฮ้ยหมดแล้วว่ะ
โอเคไอ้ใช่เหรอ
เออหมดแล้วหมดแล้ว
ไอ้เผลอไปเดียวหมดแล้วเหรอเนี่ย
เดี๋ยวลองไปเก็บมันฝรั่งก่อนทุกคนไปเก็บมันฝรั่งก่อน
เอ๊ะ คือแบบฝรั่ง สุดท้าย
เก็บ
ไอ้ใช่เหรอมันอ๋อมันอยู่ในนี้โอเค
มันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างเก็บมันฝรั่งก่อน
มันอยู่ข้างล่างโอเคโอเค
เอ
เฮ้ยเอาละว่ะเอาละว่ะเอาละว่ะ
อ แล้วว่ะแล้วว่ะแอบแล้วเก็บได้แบบรวดเร็วอ่ะเร็วๆทันใจอ่ะอันน่า
เย้ เอ๊เก็บยาวโอ้โห เออเราไม่ต้องไปไล่
นี่แหละเกษตรตัวจริงมึงกูการเว็บชาวไร่แล้ว
แต่เสียดายมันปลูกไม่ได้เนาะเสียดายมากเลย
อะไรนะ
มันปลูกไม่ได้อะเสียดายตรงนี้แหละ
มันเสียดายอย่างเดียวเว้ยทุกคนคือมันไม่สามารถที่จะปลูกมันฝรั่งกับ
เออ ใช่ปลูกได้แต่ข้าว
แครอทได้แค่นั้นแหละ
อืม
เสียดายอย่างเดียวเลยอ่ะ
ยิงแมงวัน
แอนเอ้ยพี่เฟรมทำเครื่องอะไรนี่
มันมาตอมข้าว เครื่องอะไรวะ
เครื่องย่อยเมล็ดข้าวอ่ะผมว่าเราต้องได้เมล็ดข้าวเยอะแน่นอน
อ๋อเครื่องย่อยเมล็ดข้าวก็เหรอได้ครับผม
Yes sir
แล้วมันทำยังไงวะเนี่ย
โอ้พระเจ้า
เออ
แอ
ไหนดูดิ
นอันไหน
จึ๊บแล้วก็อันนี้
แอนเฮ้ยทำไมไม่เอากล่องมาใส่อีกแถวนึงอะ
แถวไหนอะอ๋อทำเพิ่มเหรอ
เออทำเพิ่มนี่ทำเพิ่มนี่มาจอด
โอเค ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ต้องทำเพิ่ม
นี่เนี่ยมันฝรั่งนะมันฝรั่งทำเพิ่มครับทำเพิ่มครับนี่แหละเกษตรตัวจริงนู่นเราได้ฟาร์มเราแล้ว
แล้วก็
กูรวยบอกเลยว่ากูรวย ยู
เย่รวยจัดเลยว่ะ
ฮู นี่รอ
เออเอาไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะเครื่องย่อย
เดี๋ยวไปเกี่ยว อะไรนะ
หน้าบ้านไว้หน้าบ้านเครื่องย่อยอะ
เออเอาไว้เดี๋ยว ไม่ใช่อย่างเงี้ย
ฮะ
<laughs> มันต้องไปท่อส่งไม่ถูกแล้วถูกแล้วเอา
ยังไงวะ เอาสรุปยังไง
นี่ไงก็เป็นท่อส่ง
เออ
แล้วก็เอานั้นไว้ข้างบน
ก็ส่ง เอาไว้ตรงนี้แล้วกันเอาไว้ตรงนี้นี่มันจะได้ไม่รกดี
อ๋อไว้แบบเอียงแล้วก็อันนี้
เออแล้วเราก็ทำอย่างนี้ต่อ
แต่มันจะไม่ไหลมาไม่ใช่เหรอถ้ามันตรงแบบเนี้ย
ไหลดิโอ้โห
คิดไปเอง
นี่ดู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 ไว้ดูไว้เนี่ยคนฉลาดเขาทำกัน้
แล้วดู เย เอาว่ะเอาว่ะ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยสั้นๆเห็นไหม
นี่ เดี๋ยวทดสอบว่ามันเลยเข้ามันเลยเข้า
ทดสอบทดสอบ
ทดสอบปั๊บ
ไงวะ
เป็นไงเป็นไง
<laughs> นิ่งนิ่งกิ๊บเลย
นิ่งแล้วนิ่งอีกเป็นไงเป็นไง
<laughs> นิ่งกิ๊บเลย
ด้วยความที่จะไม่ลกเป็นไง มันนิ่งพี่มันนิ่ง
<laughs> เออมัน เฮ้ยมันทำไงวะ
เออนั่นแหละตู้ไม้ โอ้โห
โอ้มันสูงอะไม่ชอบความสูง
ไม่มีเซลล์เลยนะไม่มีเซลล์
เออ
มา แบบงูๆ
<chuckles> อ่ะเอาไว้ตรงนี้แล้วกัน
ไม่ได้นะเดี๋ยวพี่ขอเอานี่ไปใส่ก่อนเพราะตอนนี้นะเรามีแท่งเบสนะครับกลัวเบสหายมากเลยในตัว
ได้ละ เออได้ละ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 
ย่อยมาย่อยมา ผมกลัวมันจะไม่เข้าอีกอันหนึ่งอะดิ
รอดูอยู่รอดูอยู่ เข้าดิโอ้
เข้าจริงเปล่าเข้าจริงเปล่าอันนี้ใส่ไว้โอเคหนังสัตว์เก็บไว้เดี๋ยวเราจะต้องไปฟาร์มหนังสัตว์
เฮ้ยเข้าเข้าเข้าโอเคดีดีดี
เข้าปะ
เขาอยู่เขาอยู่เขาอยู่
เอ้ยนั่นแหละเดี๋ยวดิเออนี่แหละมันคือเครื่องย่อยไหมพี่
เฮ้ยเป็นไงล่ะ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 
แล้วก็อันนี้
แล้วตรงนี้ทำไงเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยทำไว้กี่บล็อกอ่ะ
ทำไมมันใส่ไปนานจังวะพี่ ก็เท่ากันเลยเท่ากันเลยเท่ากันเลยเอา
เออมันอาจจะแบบเยอะเยอะ นี่ปะ
เออเอาอย่างนี้ก็ได้เอาอย่างนี้ก็ได้เอาถูกเอาอย่างนี้ก็ได้เอาดิอันนี้เราเป็นข้าวไหมอันนี้
เออ อาหารก็หากันอะ ไหนเอออันนี้เป็นข้าวอันกลายเป็นมันฝรั่งอันสุดท้ายเป็นแครอท
ไอ้
เอโอเค
แครอทก็มาว่ะนี่ไง เย้ยแล้วเราต้องใช้งบแครอทเท่าไหร่เราถึงจะทำปลูกแปลงหนึ่งอะ
แครอทเท่าไหร่ปลูกแปลงหนึ่งเหรอ
ผมรอไปสักประมาณ3กองแล้วกัน 4 กอง4 กองเดี๋ยวเราลอง4กองแล้วทุกคนโอ้โห
ไม่รู้ว่ะลองดูลองดูลองดู
คือแบบ
ต้องปลูกเองเหรอเนี่ยให้ตายเถอะ
วิธีเกษตรไม่เดี๋ยวตามทีหลังเราค่อยมาทำนอกรอบไง
โอเคเดี๋ยวพี่ไปลองปลูกเลย
เออ EP นี้ทำโชว์เด็กก่อน
โอ้
เออเดี๋ยวเราก็มาทำแบบนอกรอบทีหลังก็ได้ไม่เป็นไร
เออโอเค
1 กอง
ได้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 
1กองแล้วทุกคนผมจะใช้
เออวางไปเลย
นับได้นะมันใช้กี่กองอ่ะ
เออว่ะอันนี้
เพื่อผมนับเพียบ เพราะว่าตอนนี้ผมจะเอามาทีละ4กอง
สองละ โอเคพี่เอามาสี่กองเหมือนกัน
โอ้น่า จะได้โอ้โหกระหน่ำซัมเมอร์เซลล์อ่ะพี่
ได้เยอะอยู่นะได้เยอะอยู่นะ
เออมันน่าจะได้ใช้เยอะน่าจะใช้ประมาณ6 กองว่ะ
ใช่ใช่ โอ้โหหกกองเลยเหรอโอเค
เออน่าจะ 6 กองแล้วอ่ะ
เออใช่ใช่ใช่ เออมันแถวละประมาณเกือบหนึ่งกองอะแถวหนึ่งอะแล้วมันมีหลายแถวด้วยแปดแถว
เออใช่น่าจะประมาณ6กองแล้วทุกคนผมว่าว่าไม่น่า6อ่ะว่าน่าจะ8 <laughs> ไม่
เฮ้ยใช่เหรอ
น่าจะ7น่าจะ7ว่ะ
โอ้โอเค
ผมเดาว่า7 ว่ะ
เจ็ดกอง
7 7 7 7น่าจะได้อยู่มั้งไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจนะลองดูนะทุกคน
ลองดูลองดูลองดู เออต้องลองดู
7กองจะใช่หรือเปล่า เอามาอีก 1กอง
โอเค
ผมจะวางไปทีละกองเนาะอันนี้มาเลย
เออ
อันนี้กองที่5นะครับกองที่5เออทำไมมันมีอัน
โอเค หาแล้วว่ะ
เฮ้ย
มันใช้เยอะนะเนี่ยทุกคนไม่ใช่น้อย
ไอเต่านี่มาไงเนี่ยมาปีนอะไรอยู่ตรงนี้นะมึงอะ
จัดการดิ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 
ไม่มีถังน้ำครับ
โอ
ใช้ประมาณ6จริงด้วยวะพี่
้ หกว่ะโอเค
6 เกือบ7
หกเกือบเจ็ดใช่ประมาณหกหกครึ่งป่ะหกครึ่งไหมหกกับสามสองอ่ะ
เออ น่าประมาณ6 ครึ่งน่าจะได้อยู่น่าจะได้เดี๋ยวขอลองไปเอาดิคือนี่ในตัวมีอยู่นะทุกคนแต่ว่าผมอยากจะให้มันดูเป็นกองไงผมจะได้นับถูก
โอเค ใช่ใช่
เดี๋ยวนะเราใช้เป็น5แล้วใช่ไหมทุกคนอันนี้ก็กองที่6นะครับ
โอ้สี่ละ
กองที่6เดี๋ยวนะใส่ไปเลย
นี่ ปลูกไป
ปึ๊บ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 ื
อ ม
ปึ๊บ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 อีก20อะไร ลูกมึงจะมาทำไมเนี่ย คนก็ปลูกเกษตรกรอยู่มึงไม่รู้เรื่องเลย
มันมาแอบกินมันของเราอะ <chuckles>
โอ้เธอไม่รู้เรื่องเลย มาต่อยอด
เออ โอเค
48เดี๋ยวนะ64ลบ 48เหลือเท่าไหร่
เท่าไหร่ 64ลบ48ก็
4ลบ 8 4ลบ8ไม่ได้ต้องไปยืม6มาเป็น 14 14 ลบออก8เหลือ6
48 เออ ยืม 6มา เออ 14 14 14
6 6 6 14ใช่ไหม
ใช่ป่าวะ 18ดิ
16ดิ
เออ16
16ประมาณ16
ใช่หรือเปล่า <chuckles>
ใช่ดิ16ดิก็นี่ไง
เออ 16ก็ถูกแล้วไงก็ถามดูว่ามันใช่หรือเปล่าเฉย
เฮ้ยกูคณิตเลยกูมาเดี๋ยวนะ8 4ลบ8ไม่ได้4ไปยืมอันนั้นเหลือ
<chuckles> เออ เออยืมก็มา
5เราเอา 1มา14 14ลบ8
<chuckles>
14ลบ8เหลือ6 6เราได้6แล้วตัวหลังตัวหน้า
อ๋อโอเค
ตอนแรกเป็น5อันนี้เป็น4 5ลบ4เหลือ1 16ถูกแล้ว
เออบอกแล้วไงว่า16เห็นไหม
<laughs>
<chuckles>
มึงกดเครื่องคิดเลขก็จบแล้ว
มันใช้ประมาณเท่าไหร่นะ <chuckles> กี่กองนะลืมแล้ว
6กองกับอีก16อัน
โอ้6กองกับ16อันโอเคเดี๋ยว
yes อ่ะ6กองกับอีก 16 อัน
ก่อนที่เราจะลืมนะครับผมนะ
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่เฟรมมาแล้วมา
อืม
เดี๋ยวดูอยากเก็บข้าว
เออเดี๋ยวแป๊บนึง จะเก็บข้าวเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
อยากเก็บข้าว
เออ
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
คือพี่เฟรม
เครื่องมันแรงอยู่ อะไรอะไร
เดี๋ยวผมจะลองมานี่พี่วิ่งมาหาผมดิวิ่งมาหาผมดิวิ่งมาหาผมดิ
ไหนไหนไหน
วิ่งมาหาผมวิ่งมา
เออ
คือการที่เราจะเป็นเกษตรกรนะพี่นะ
ทำไมวะ ทำไมทำไม
เราต้องรู้ทั้งสองพี่รออยู่ฝั่งนู้นก็ได้มึงจะเข้าทำไมจะเข้าเว้ยจะให้รออยู่ฝั่งนู้น
อ่าได้ได้ได้ กูจะไปดูถึงที่ อ่ามีอะไรมีอะไรมีอะไร
นี่ ขับดิอะขับดิโชว์หน่อยดิโชว์หน่อยดิ
ทำไมวะ
เอาแล้วว่าเกษตรกรเฟรมอ่ะทุกคน ดูมันเละ
โอ้ย เฮ้ยอะไรครับอะไรครับโอ้ผมเซียนอยู่เห็นป่ะ
เฮ้ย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 ได้ว่ะเฮ้ยได้ว่ะเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วว่ะ
เป็นไง เป็นไง โอ้โห
เฮ้ยก็ทำได้เอา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเป็นอย่างงี้วะ
เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะเฮ้ยเฮ้ยเขาทำได้ไง
โอเคเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงเป็นไง
เฮ้ยเขาทำได้
เอ้
เจ๊
ยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโอ้โหกระจอก
เอากลับดิเอากลับเอากลับเอากลับดิเอากลับดิเอากลับดิเอากลับเอากลับเอาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะ
เออนี่แหละ
ตอนนี้ครับเอาเลยครับเกษตรกรเฟล
เออครับมันแรงอ่ะมันแรงเอาช้ากว่านี้ได้ปะ
ยุย อะไรนะ
ไงเอาช้ากว่านี้ได้ปะมันแรงเกินอ่ะ
วันนี้ได้ปกติแล้วพี่ปกติแล้ว
แรงแล้วมันเลี้ยวยาก <chuckles> เป็นปกติ <chuckles> อ่าตอนนี้ก่อนแล้วกันตอนนี้ก่อน
ตอนนี้ ไป
<chuckles> โอ้ย
เละว่าเละแล้วแหละ
<chuckles>
เอากลางๆหน่อยกลางๆหน่อยกลางๆหน่อย
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วเออได้แล้วได้แล้วเนี่ยโอ้โหเป็นไงเป็นไง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยแมงมุมจะตีกูเอ้ยเอ้ยไอ้นี่แน่
<chuckles>
มาครับมาครับ
เฮ้ยมันหลอกใช้เราปะวะเนี่ย <chuckles>
มาครับช่างเฟรมครับช่างเฟรม
เฮ้ย ค่าขับรถแพงนะเว้ย <chuckles>
เร็วครับเร็วครับเร็วครับ โอ
เฮ้ยเป็นไงเป็น้ไง
พระเจ้านี่มันเกษตรกรตัวจริงอ๋อ
เป็นไงเป็นไง
ยูเทิร์นจะถอยหลังตีดตีดตีด
เลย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  นี่นี่
เ
นี่ เป็นไง
ย้
เป็นไงโอ้โหโคตรชิวอ่ะโอ้โหไปขึ้นไปดู
อุ้ยเกือบ แต่ <laughs> จะขึ้นไปทำไมล่ะ
<chuckles> <chuckles>
โถ่เอ้ย
มันฉลับขึ้นไปมันฉลับขึ้นไปนี่
ไม่เอา ก็
นี่
นั่นแหละนั่นแหละสุดยอดเดี๋ยวอันนี้มาทุกคนว่าตรงนี้มันมืดไปเนี่ยเราปักท็อตหน่อยดีกว่า
นี่เป็นไง ปักหน่อยปักหน่อย
นี่ปักท็อตเออมันมืดเกิน
เราเก็บพวกนี้ไปด้วยแล้วกันมันต้องไหลเอ้ยมันต้องอันไหนนะ
อะไรนะ
อันไหนมัน
มันก็นี่ไงมันอันนี้มันอันนี้มันนี่
อ๋ออันกลางโอเค
อันกลางอันกลาง
โอเคได้
โอเค นี่แหละทุกคนมันก็จะกลายเป็นพื้นที่ทำการเกษตรของเราเนี่ยครับผมเดี๋ยวประมาณนอกรอบเนี่ยพี่เวฟกับพี่เฟรมก็น่าจะต้องมานั่งฟาร์มนะครับผมเราจะได้มี
เออ ใช่ นี่แล้วก็
อาหารหรืออะไรต่างๆเนี่ยไว้ใช้ตลอดด้วยทุกคน
เราจะได้มีเรื่อยๆไงเราจะได้ไม่ต้องแบบขาดแคลน
คือ ใช่เราจะได้ไม่ได้ขาดแคลนนะครับผมเก็บพวกนี้ไปก็โอเคละเดี๋ยวก่อนอื่นเลย
เออใช่ นะ
เกษตรกรเฟรมฮะ
ทำไมวะ
อีกรอบครับอีกรอบ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
<laughs> เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเลยเกษตรกรเฟรม
ดูดิดูดิมันหลอกใช้งานแรงงานประชาชาติเรา
ไม่ผมแค่อยากจะรู้ว่าเขาขับเป็นหรือเปล่าทุกคน
เฮ้ยอะไรครับอะไรครับโอ้โห เดี๋ยวนะอันนี้ 6
กูถอยแล้วกันตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
กอง
ตึ๊บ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 ตรงตรงตรงเว็บตรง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 
16 อันโอเค
ได้ว่ะได้ว่ะ
โอเค อันนี้เราไม่ต้องนับใช่ไหมว่าเราใช้เท่าไหร่อ่ะ
อะไรไม่ต้องนับ
อันนี้ไอแปลงเนี่ยหรือว่ามันต้องคูณ 2
เฮ้ยไม่จำเป็นเราใช้รถ
เฮ้ยใช่หรือเปล่า
เรามันสุดยอดอยู่แล้วรถเราดูดิดูดิสวยงามสวยงามทุกคนดูดิดูดิโอ้
เนี่ย เอ คูณ2ไปคูณ2ไปได้ไม่ง่ายๆไม่ยากหรอก
กูทำเท่ว่ะกูทำเท่ว่ะมาดิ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 
เออ
มาดิมาดิ
สอง
มาดินี่ครับนี่ครับดูไว้ครับดูไว้ครับฟรีเฟรมครับดูไว้ดูไว้ครับเฮ้ยทำอะไรอ่ะ
สอง โอเค เนี่ยติดป้ายติดป้ายว่าต้องใช้เท่าไหร่
อ๋อติดป้ายแบบว่าอันนี้เท่านู้นเท่านี้เท่านั้นเท่านู้นอะไรอย่างเงี้ยนะ
นี่ไงนี่ไงเออมันจะได้ครบพร้อมเนี่ยนะ เวลาที่แบบเราจ้างคนงานมามันจะได้รู้ไง แต่มันไม่มี
คนงานไหนอ่ะคน
ไม่มีอ่ะ <chuckles> พูดเพ้อเจ้อไปงั้นแหละ
ไม่มี เรา
<chuckles>
ไม่
เออ
นี่ไอ้คนงานแหละ
<chuckles>
เฮ้ยก็ได้โชว์ได้โชว์ได้โชว์
เฮ้ยสักวันผมจะเลื่อนขั้นกลายเป็นผู้จัดการ
เฮ้ยเอาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะเฮ้ยเฮ้ยก็ทำได้ว่ะทุกคน
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
เฮ้ยก็ทำได้ว่ะเฮ้ยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา นี่ นี่แก โอ้เกษตรกรเฟรมรู้จักเปล่า เอ๊
เฮ้ยนี่มันเฟรมชาวไร่เนอะทุกคนเก้
เป็นไง เอ๊ ดูดูดูเดี๋ยวทำให้ดูดิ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 
โอเคทำอะไรทำอะไร เลย เดี๋ยวจะถอยหลังปลูกเลย
<chuckles> โจเซียก็ใช่
ไอ้เละ
กูยอมแพ้
เละเละ
<chuckles>
เละ
เอ๊โจเซียนโจเซียน
ดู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 เซียนเฟรม
เอ๊เป็นไง เป็นไง
เค
แก <chuckles>
โอ้ยเจริญเอาเบี้ยวด้วยเอา
<chuckles>
เอาเละไปหมดเอา
พอ พอเหอะ
พัง
พอเหอะนะ
พัง
<chuckles>
โอ้เจริญอ้าวทุกคนนั่นก็ในคลิปนี้ด้วยผมก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันขอบคุณทุกคนมากวันนี้รับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด
เออ ได้แล้วครับทุกคน
subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เวฟด้วยละกันเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมไปแล้วฮะ
ใช่ครับผม เย้เอ้ยเราปลูกข้าวแล้ว อืม
กลัวหนัดอ่ะดูดิเอ้ยผมเบี้ยวด้วยทุกคนโอ้ยอยากจะโชว์เซียนแต่ยังไม่เซียนนี่สิประเด็นอ่ะ
<chuckles>